ค่ะ แม่ก็อยู่บ้านก็เลี้ยงหลาน ลูกก็ไปเฮ็ดงาน ตอนนี้ลูกหลานก็ไปโรงเรียน
บ่มีรายได้ บ่มีเงินเดือน
อยากมีรายได้
เฮ็ดก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กอยู่บ้านนี่ล่ะค่ะ
ขายของอยู่บ้านนี่ล่ะค่ะ แต่ว่ารายได้บ่ดีปานใดค่ะ
เสาร์อาทิตย์ หนูอยากมีรายได้เสริม
ค่ะ แต่แม่ก็เฮ็ดขันบักเบงเป็นค่ะ
แต่แม่เฮ็ดธุงใยแมงมุมเป็น
แม่เฮ็ดขนมเป็นเด้อ
เออ แต่แม่หยิบผ้าเป็นค่ะ
เฮ็ดกับข้าวแซ่บค่ะ พอมีรายได้อยู่ค่ะ
สำหรับบริษัทสินไซโมเดลจำกัดวิสาหกิจเพื่อสังคมนะคะ เราเป็นบริษัทที่ได้มาเริ่มต้นในการจัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับชาวบ้านที่บ้านสาวัตถี ตำบลสาวัตถี อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะ เราเข้ามาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตอนนั้นได้รับทุนสนับสนุนงบประมาณจากแผนงานสื่อศิลปวัฒนธรรมสร้างเสริมสุขภาพของสสส นะคะ มาจัดกระบวนการเรียนรู้โดยใช้สื่อศิลปวัฒนธรรมของชุมชนค่ะ นั่นก็คือจิตรกรรมฝาผนังนะคะ หรือว่าคนอีสานจะเรียกว่าฮูปแต้มนะคะ ใช้ฮูปแต้มเนี่ยเป็นสื่อกลางในการที่มาจัดกระบวนการเรียนรู้นะคะ ทั้งเรื่องของวรรณกรรม เรื่องของประวัติศาสตร์ เรื่องของศิลปะนะคะ นำไปสู่การทำผลิตภัณฑ์ จนกระทั่งหลายปีผ่านมาค่ะ ชุมชนมีความพร้อมนะคะ เรามีการอบรมเรื่องของมัคคุเทศก์พาชุมชนเรียนรู้ พาชุมชนพูด แล้วก็นำมาสู่การจัดกระบวนการท่องเที่ยวนะคะ มีการจัดทริปท่องเที่ยวในชุมชน เมื่อมีของฝาก เมื่อมีการท่องเที่ยว ก็ประชาสัมพันธ์เชิญชวนคนเข้ามาเที่ยวในชุมชนสาวัตถี แล้วก็ประกอบกับชุมชนสาวัตถีเนี่ยเป็นชุมชนที่ยึดถือนะคะเรื่องของประเพณี สิบสอง เดือน มีการจัดงานบุญประเพณีครบทั้ง สิบสอง เดือน ตลอดทั้งปีนะคะ ก็เลยทำให้กลายเป็นแหล่งเรียนรู้ของคนภายนอกที่เข้ามาเรียนรู้ค่ะ พอทำไปหลายปีนะคะ ชุมชนมีความพร้อม จากการที่เรามีการรวมกลุ่มกันเฉยๆ ก็ตั้งเป็นบริษัทนะคะ ชื่อว่าบริษัทสินไซโมเดลจำกัด การตั้งเป็นบริษัทเนี่ยก็มีคนในชุมชนนะคะ ร่วมกันถือหุ้นแล้วก็ประกอบธุรกิจ มีคณะกรรมการ มีผู้จัดการบริษัทนะคะ แล้วก็เริ่มทำบัญชี มีรายรับรายจ่ายชัดเจน แล้วก็มีหน่วยงานทางราชการเข้ามาสนับสนุนหลายหน่วยงาน โดยเฉพาะ สสส นะคะ มาให้ทุนสนับสนุนในการจัดกระบวนการเรียนรู้ พัฒนาชุมชนนะคะ จนกระทั่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา เราได้ยื่นจดนะคะ ทะเบียนเพื่อที่จะยกระดับเป็นวิสาหกิจเพื่อสังคมนะคะ ก็ได้รับการ ขึ้นทะเบียนเป็นวิสาหกิจเพื่อสังคม แล้วก็ถือเป็นความภาคภูมิใจของชาวชุมชนสาวัตถีที่สามารถรวมตัวกันนะคะ ทำธุรกิจแบบชุมชน แล้วก็ยกระดับขึ้นมาเป็น เอส อี หรือว่าวิสาหกิจเพื่อสังคมได้ค่ะ โดยเป้าหมายของบริษัทนะคะ แล้วก็เป้าหมายของการดำเนินการของเราก็คือชุมชนสาวัตถีเนี่ยเป็นชุมชนที่อยู่ติดกับเมืองขอนแก่นนะคะ ห่างออกมาแค่เพียง ยี่สิบ กิโลเมตรเท่านั้น แต่ในชุมชนยังมีปัญหาเรื่องของคนว่างงานนะคะ ผู้สูงอายุที่อยู่บ้านไม่มีงานทำนะคะ ต้องรับภาระเลี้ยงดูลูกหลานด้วยนะคะ มีฝีมือแต่ไม่รู้ว่าจะผลิตผลิตภัณฑ์แล้วจะเอาไปขายที่ไหนนะคะ เราก็มาช่วยในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ พัฒนางานฝีมือนะคะ เชื่อมโยงการตลาดเข้าไปอยู่ในเมืองนะคะ รวมทั้งพัฒนาตลาดออนไลน์เข้ามาช่วยหนุนเสริมด้วยตอนนี้ก็ทำให้ชาวบ้านให้ชุมชนนะคะ มีรายได้เพิ่มขึ้น โดยเฉพาะรายได้จากการทำผลิตภัณฑ์ของชุมชนนะคะ การขายสินค้าวัฒนธรรมไม่ว่าจะเป็นงานฝีมือเรื่องของพานบายศรี ขันหมากเบงนะคะ การทำขนม การทำอาหารนะคะ พอมีการทำ เส้นทางท่องเที่ยวก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามานะคะ ก็มาใช้บริการในเรื่องของมัคคุเทศก์ชุมชน ที่มีการฝึกอบรมแล้วก็พัฒนาศักยภาพกันทุกปีนะคะ ในเรื่องของการพาเที่ยวสถานที่สำคัญในชุมชนก็มีหลายแห่งนะคะ ซึ่งชาวชุมชนจะจะรู้ความสำคัญของสถานที่ต่างๆของตัวเองนะคะ ก็ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมาจนกระทั่งถึงปีนี้นะคะ ชุมชนก็เรียกได้ว่ายกระดับขึ้นมา เรียนรู้ตัวเอง รู้จักตัวเอง รู้จักฝีมือตัวเองนะคะ เอาภูมิปัญญาของบรรพบุรุษเข้ามาใช้ จนกลายเป็นเม็ดเงินนะคะ สร้างเศรษฐกิจสร้างสรรค์ สร้างรายได้ให้กับชุมชนด้วยนะคะ ก็เรียกว่าประสบความสำเร็จในระดับที่ชาวชุมชนพอใจ แล้วก็มีความสุขนะคะ แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้เราพัฒนาไปจนถึง เด็กที่หลุดออกมาจากระบบโรงเรียนนะคะ ที่ไม่ได้เรียนหนังสือ ก็อยากเอาเขามามีส่วนร่วมในการสร้างรายได้สร้างอาชีพ ให้เขาอยู่ได้อย่างมีความสุข แล้วก็ยั่งยืนด้วยค่ะ
การที่บริษัทสินไซโมเดลเข้ามาจัดการในชุมชนของเราทำให้ชุมชนเรารู้จักตนเอง เกิดธุรกิจเพื่อชุมชน ชุมชนเกิดรายได้ ชุมชนมีความสุข
การเพิ่มศักยภาพโดยการหนึ่ง ทำให้ สังคมชุมชนที่นี่มีการค้นหาต้นทุนของตนเอง ยกตัวอย่างเช่นการมีฮูปแต้ม หรือภาพจิตรกรรมฝาผนัง ที่สิมวัดชัยศรี ที่เป็นวรรณกรรมเรื่องสินไซ หรืออื่นๆเช่นเป็นเรื่องของอาหารการกิน เครื่องนุ่งห่มที่ใช้อยู่ในวิถีชีวิตประจำวันแต่ที่สำคัญชัดเจนก็คือการค้นพบเจอเรื่องของวรรณกรรมสินไซในรูปแต้มหรือภาพจิตรกรรมแล้วนำมาเรียนรู้มีการถอดองค์ความรู้ อันนี้ถือว่าเป็นเป็นข้อที่ดีเมื่อเมื่อสามารถที่จะเรียนรู้แล้วถอดองค์ความรู้ได้ดีแล้วก็นำมาบริหารจัดการได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม
ชาวชุมชนสาวัตถียินดีต้อนรับค่ะ